ใครที่ตามหารถมือ2ใช้เป็นคันแรกสักคันนะคะจะบอกว่าต้องออกช่วงนี้นะเป็นรถที่ราคาแบบจับต้องได้มากๆทุกคนยกตัวอย่างคันนี้เลยนะนะคะราคาเพียง359,000บาทนะคะ Mazda 2 h i g h Connect Sky Active ปี18นะคะพเพื่อนๆจะผ่อนอยู่ที่6,000กว่าบาทเท่านั้นเห็นไหมราคาจับต้องได้ไหมนะคะเป็นรถสวยๆอีก1นึคันนะคะที่มากี่กี่สีนะคะ กี่รุ่นก็หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปรองท็อปนะคะขายดีหมดทุกคันเลยนะคะมาเดี๋ยวมาดูกันนะคะรถสีประตูยอดนิยมอีกรุ่นนะคะมาด,ด้าสใครไม่รู้จักก็ไม่ใช่แล้วแม่นะคะมาสด,ด้าสองไฮคอนเน็กซ์กายแอคนะคะเป็นเครื่อง1 3 0 0นซีซีนะคะขับสนุกนะคะภายนอกนะคะดูสปอร์ตนะคะภายในหรูสุดๆออปชั่นจัดเต็มนะคะคันนี้เป็นรถปี18 กระจังหน้าโฉมปี18ไฟหน้านะคะนี่เขามีไฟเดย์ไลท์ตาหวานมาให้ด้วยนะคะไฟโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ครบค่ะได้ล้อเดิมศูนย์นะคะเป็นล้ออันลอยแบบนี้เลยนะคะพร้อมยางขอบ15จ้ากระจกด้านข้างตับไฟฟ้าค่ะพร้อมไฟเลี้ยว led ที่ปลายกระจกนะมือจับนะคะใช้คู่กับ smart keyless ได้เลย อะด้านหลังมาให้ดูนะนี่คือรถนะคะราคาแค่สามแสนบาทสวยขนาดนี้ฉ่ำขนาดนี้ไม่ชอบไม่ได้แล้วไหมเซ็นเซอร์ด้านหลัง4ี่ตำแหน่งมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะและตรงรุ่นของเขาคือ Mazda 2 Skyactive Technology เดี๋ยวเรานะคะมาเปิดนะคะเปิดท้ายกันนะคะนี่มีกล้องหลังให้ด้วยนะหนึ่งตำแหน่งนะคะสำหรับห้องสัมภาระจะก,กว้างขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันคะ่ะ นะคะสำหรับด้านหลังเนาะเราจะเปิดจากกุญแจก็ได้นะคะหรือว่าเราจะเปิดจากด้านในก็ได้นะมีมีปุ่มกดตรงนี้ใช้งานง่ายเบสิกเลยมาค่ะสำหรับภายในนะคะได้พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะที่กว้างกำลังดีถ้ากว้างยังไม่พอนะคะรุ่นนี้จะบอกว่าคุณพับเบาะได้ นะคะนี่ตัวพับเบาะนะคะปรับลงไปได้เลยนะคะใส่ของได้เยอะเลยนะคะจุใจแน่นอนนะคะและมีแผ่นรองยางมัดด้าตรงรุ่นแผ่นรองยางจะช่วยได้เยอะเลยทุกคนนะคะ,นะคะราคาไม่สูงหรอกแต่ว่าถ้ามีติดรถนะคะรักษาตัวรถนะคะและของใช้ของคุณได้ดีเลยนะคะสำหรับแผ่นรองยางนะคะเพื่อนๆะคะคันนี้จะบอกว่าคือรถสะอาดรถบ้านเดิมๆนะคะตะเข็บเดิม เม็ดอักเดิมอุ่นใจได้จ้านะคะเดี๋ยวทำความสะอาดเก็บฝุ่นให้ค่ะภายในนะคะนี่ขึ้นรถกันได้เลยนะคะจะได้พื้นที่นะคะกว้างกําลังดีแบบนี้เบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะกับลายฉลูแบบยืดหยุ่นนะรองรับน้ําหนักได้ดีนะคะจับผ้าแล้วแบบเย็นๆนะคะลื่นๆสบายๆายนะคะนี่เป็นรถนะคะที่แบบ จัดสรรรายละเอียดมาให้ได้เยอะมากนะคะเบาะนะคะชุดเดียวกันลายเดียวกันทั้งหมดสวยๆแบบนี้เลยจ้ะนะคะเดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะคันนี้เป็นรถปี2018เห็นไม้แล้วแบบตกใจ3835 40 83540โลเปลี่ยนถ่ายนะ้ำมันเครื่องให้แล้วนะจ๊ะไมาย,ยังไม่ถึงแสนเลยอะรถปี18นะคะ ถือว่ารถขับกำลังดีนะคะพวงมาลัยนะคะยังได้พวงมาลัยที่เป็น e. มัลติฟังก์ชันอีกมีครุสคอนโทรลได้ด้วยนะคะขับล็อกความเร็วได้นะคะปรับเสียงขึ้นเสียงลงอินโฟต่างๆนะคะเห็นไหมปรับได้เลยนะคะได้ที่พวงมาลัยรับสายวางสายได้นะคะจอป๊อปอัพนะคะใช้มือจิ้มแบบทัชสกรีนได้เลยนะคะจะไปโหมดไหนนะคะง่ายๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันค่ะ กล้องหลังคมชัดแบบนี้นะคะพร้อมเลนนำสายตานะคะถอยได้สบายๆพร้อมเสียงเซ็นเซอร์ลองปิ๊บๆนะคะให้ด้วยนะคะนี่แล้วตรงนี้คืออะไรนะคะตรงนี้คือโหมดนะคะเป็นคอนโทรลเซนเตอร์นะคือเราสามารถแบบว่าหมุนปรับได้เห็นไหมคะนี่นะคะถ้าอยากจะไประบบน้ำทางละ่ะ เลือกแล้วก็กดลงไปได้เลยนะคะระบบนําทางก็จะทํางานทันทีนะคะตรงนี้คืออะไรคือโหมดสปอร์ตนะคะในการขับขี่นะคะขับเบ็เบสิกก็ไม่ได้อยากใช้โหมดสปอร์ตนะคะก็สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้นะคะทีวางแก้วทีวางของกระจุกกระจิกช่องเสียบสาย USB AUX power outlet มีมาให้ครบนะคะเกสใส่ของมีภาษีพรบรติดไว้ให้นะนี่ค่ะไฟสองสว่างนะคะหน้าเก๋ง ม่านบังแดดพร้อมกระจกสไลด์เปิดใช้งานในตัวและคันนี้ค่ะ m a z ด,ด้2ปี1 8ราคาพิเศษเพียง3 9